ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับบรรยากาศโคตรดีเลยนะครับ วันนี้นะผมก็จะมา สอนวิธีรักษาหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับดูคลิปนี้ครับโคตรโชคดีเลย คุณเจอวิธีรักษาแล้วนะครับ นำไปปฏิบัตินะครับรับรองว่าคุณจะกลับมาหายแล้วก็ใช้ชีวิตได้เป็นปกติเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม สิ่งแรกที่ผู้ชมต้องรู้ก่อนนะครับ หมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับอาการเหมือนนอนตกหมอนนะครับ ปวดคอครับปวดบ่าปวดไหล่ปวดใต้รักแร้แต่ถ้า นอนตกหมอนเนี่ยมันไม่นานก็หายแล้วครับประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะหายแล้วครับ แต่ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นมันไม่หายนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติเลยนะครับ ผมจึงนำวิธีรักษามาบอกท่านผู้ชมเพราะผมทำแล้วหายท่านผู้ชมก็ต้องหายเช่นกันนะครับ อาการที่ผมบอกนะครับปวดคอนะครับลงสะบักนะครับล้าวแขนชามือ ปวดมากๆนี่คือ ขึ้นหัวเลยนะมึนหัวปวดเบ้าตานะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆแขนจะเล็กกว่ากันไปข้างนึงถ้าใครเป็นมากนะครับแขนจะเล็กกว่ากันข้างแขนจะลีบลงนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ทำไมมันถึงลีบนะครับ ฝนตกซะงั้นอ่ะคราวนี้ วิธีรักษานะครับไม่ยากครับเราจะดึงกระดูกคอให้ยืดออกจากกันเพื่อให้หมอนรองกระดูกกลับที่เดิมอ่ะงงนะหมอนรองกระดูกกลับที่เดิมหมายความว่ายังไงนะครับ อาการที่ผมบอกมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันเกิดจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคือที่คอเรามีกระดูกหลายข้อท่านผู้ชมนะจะมีหมอนรองกระดูกรอไว้นะครับคราวนี้หมอนรองกระดูกที่คอมักจะไหลออกไปครับมันไหล2แบบไหลแบบปิ้นกับไหลไปทั้งยวงถ้าไหลแบบปิ้น ทำ MRI หรือเอ็กซเรย์จะเห็นว่าปิ้นนิดเดียวครับมิล2มิลรักษาแป๊บเดียวหายครับรักษาประมาณสักเดือนหนึ่งน่าจะหายโดยทำท่าผมนี่แหละเดือนเดียวน่าจะหายแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครไหลไปทั้งยวงแบบนี้นะครับเวลาทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI ก็ตามนะครับจะเห็นว่าหมอนรองกระดูกหายไปครับและกระดูกชิดติดกันมองไม่เห็นหมอนรองกระดูกอันนี้ไหลไปทั้งยวง มันกลับไม่ได้ครับมันไม่ได้หายไปไหนนะมันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทครับแล้วมันก็กลับไม่ได้ครับ คราวนี้มันไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะมีอาการ ชาครับเพราะมันทับเส้นเลือดเลือดก็จะไปเลี้ยงแขนน้อยพอเลือดไปเลี้ยงแขนน้อยมากๆมันจะชาครับแล้วถ้าปล่อยไปมากๆเข้า โดยที่เราไม่รู้มันเกิดจากอะไรใช่ไหมแขนจะเล็กลงลีบลงลีบลงไม่มีแรงจะพิการนะครับคราวนี้ถ้าเป็นมากขึ้นเลือดจะไปเลี้ยงแขนน้อยไม่พอคราวนี้เลือดไปเลี้ยงสมองน้อยครับเพราะมันกักไว้ พอเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยมันก็จะมึนหัวครับ มึนหัวเมาหัวปวดเบ้าตา ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เหมือนกับจะวืบเลยนะครับอันนี้หนักแล้วหนักแล้วนะครับ เหตุผลต้นเหตุก็คือหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท ทับเส้นประสาทด้วยนะครับทับเส้นเลือดและทับเส้นประสาทพอทับเส้นประสาทจะมีอาการปวดทรมานครับโอ้โหปวดแบบ ทรมานมากปวดเหมือนแบบปวดฟันกรามครับท่านผู้ชมนะฮะแต่ย้ายไปไว้ที่คอกับแขน นั่นแหละครับอาการของมันโคตรทรมานเลยครับก้มนิดเดียวนี่โอ้โหเหมือนไฟช็อตเลยนะปวดมากเลยนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ และวันนี้ครับผมจะมา แสดงวิธีรักษาท่านผู้ชมนะครับว่าทำไงถึงจะหายนะครับ และที่สำคัญท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนนะต้องรู้ก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรเพราะบางคนไม่รู้นะพอไม่รู้ปุ๊บก็จะทำให้มันเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะคุณไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะครับไอ้ที่หมอนรองกระดูกมันไหลไปทับเส้นเลือดประสาทได้เนี่ยก็เพราะว่าเราเป็นคนทำให้มันไหลนะครับคือเราก้มคอมากเกินไปฟังให้ดีๆนะครับเราก้มคอมากเกินไปครับก้มคอจากการเล่นโทรศัพท์อันนี้อันดับหนึ่งเลยครับก้มคอวันหนึ่งประมาณ 2-3 ชั่วโมงติดต่อไประยะเวลาสัก5 ปีนะครับเป็นแน่นอน หรืออาชีพที่ก้มคอมากๆครับอาชีพอะไรไปนึกดูเอานะครับเช่นสระผม เย็บผ้าทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นั่งนานๆแล้วก้มคอทำอาหารตามสั่งหรือตามเขียงหมูอะไรเนี่ยที่ก้มคอคุณจะเป็นถ้าคุณก้มคอวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงติดต่อมาระยะเวลา5 ปีคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ มาถึงวิธีรักษาแล้วนะครับก่อนจะไปถึงวิธีรักษาผมอยากให้ท่านผู้ชมทำท่าบำบัด5ท่านี้ก่อน เพราะมันจะทำให้ท่านผู้ชมนั้นเบาปวดเบาทรมานนอนหลับง่ายนะครับท่านผู้ชมก็ทำตามผม5ท่านี้นะครับรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนนะเริ่มนะครับท่าที่1ครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเอียงคอไปด้านใดด้านหนึ่ง เอียงอย่างนี้นะครับแล้วก็ ให้ตรงนี้ปวดให้ได้นะครับถ้ามันเอียงไม่ไหวนะฮะปวดมากครับเอามือครับช่วยกดเข้าไปครับ กดเข้าไปนะครับให้มันปวดตรงนี้ให้ได้นะครับประมาณ30 วินาทีก็พอนะครับ ท่าที่2ก็เป็นอีกข้างหนึ่งครับให้มันปวดตรงนี้ให้ได้ถ้าปวดไม่ไหวก็เอามือมาช่วยดึงก็ได้ครับให้มันปวดตรงนี้ให้ได้ครับ30 วิพอ2ท่านะครับมีทั้งหมด5ท่านะครับ ท่าที่3ท่านผู้ชมก้มหน้าครับเนี่ยก้มอย่างนี้ ให้ปวดตรงท้ายทอยได้ถ้าก้มไม่ไหวช่วยเอามือช่วยกดลงไป30 วินาทีพอนะครับท่าที่4ครับให้แหงนหน้าครับ แหงนมากๆถ้าแหงนไม่ไหวเอามือดันคางครับให้ปวดท้ายทอยให้ได้ครับ30 วินาทีครับพอครับ ท่าสุดท้ายครับให้ท่านผู้ชมนะฮะเอามือแตะจมูกนะครับแล้วจากนั้นให้เอาจมูกหลบมือให้ได้ครับ โดยการยุบคางเข้าไปครับ ยุบคางไปอย่างนี้ครับค้างไป30 วินะครับเหมือนหนังอินเดีย นะแตะจมูกแล้วยืดเข้าไปเก็บคางเห็นไหม30 วินาทีนะครับทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้5ท่านะครับให้ครบ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนทำให้ครบนะครับ พอทำครบแล้วมันจะเบาขึ้นนะครับนี่คือท่าบำบัดนี่คือท่าทำให้บรรเทานะต่อไปเป็นท่ารักษาละ ท่ารักษาเนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์ท่านผู้ชมนะต้องมีอุปกรณ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูวิธีรักษานะครับอ่ะเราไปชมท่ารักษาครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับนี่คือท่ารักษานะครับ ท่ารักษาจะต้องใช้ ผ้าขาวม้าครับ กับเสาที่แข็งแรงถ้าไม่มีเสาต้นนี้ก็ เสาโกฟุตซองโกฟุตบอลสนามเด็กเล่นที่ปีนนะราวกระได หรือจะเป็นขื่อบ้านอะไรก็แล้วแต่นะให้มันแข็งแรงถ้าไม่มีก็ทำเหล็กขึ้นมาครับต้นทุนประมาณ 2,000 มาดูกันนะเอาผ้าขาวม้าครับพันครับ ผ้าขาวม้าพันนะครับ พันเฉยๆนะครับแล้วก็เอามือจับไว้ ให้นิ้วก้อยหันขึ้นนะครับนิ้วก้อยหันขึ้นเห็นไหมเอามาแขวนไว้ใต้ท้ายทอยครับเห็นไหมไว้ใต้ท้ายทอยคราวนี้ก็แหงนหน้าให้เยอะที่สุด แหงนหน้าให้เยอะที่สุดนะครับเราจะย่อเข่าลงไปให้น้ำหนักมันทิ้งลงเพื่อให้มันยืดกระดูกคอออกจากกันนะครับ ประมาณ 4-6 วินาทีพอนะครับ1 2 3อย่ากั้นลมหายใจอย่ากั้นลมหายใจนะครับไปครับย่อเข่าไป ประมาณ 4-6 วินาทีพอนะครับ แหมมันลั่นดีนะ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้ใต้ท้ายทอยอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับให้ผ้าขาวม้าอ้าออกนะครับ จากนั้นหย่อนลงไปครับหย่อนลงไปอย่ากั้นลมหายใจนะครับ1 2 3ไปครับ นี่ครับถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ยืนขึ้นเฉยๆครับ นะห้อยไว้ประมาณ 4-6 วินาทีนะครับ ทำตอนไหนบ้าง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นนะครับพยายามหาผ้าที่แข็งแรงนะครับอาจจะเป็นผ้าดิบหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับพยายามที่จะทำบ่อยๆแรกๆจะทำแล้วเจ็บนะ แต่ต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาอีกทีนะครับผ้าขาวม้า พันแล้วก็จับผ้าขาวม้าไว้นะครับแค่พันเฉยๆไม่ต้องมัดนะครับ ไว้ใต้ท้ายทอยครับ แหงนหน้าให้มากที่สุดอย่ากั้นลมหายใจอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับเดี๋ยวหูจะฉีก อย่ากั้นลมนะไม่งั้นหน้ามืดครับแล้วก็ห้อยไว้ครับ1 2 3ไปครับ เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะครับ โล่ง โล่งจริงๆนี่คือท่ารักษานะครับเดี๋ยวไปฟังครับว่ารักษายังไงถึงหายนะครับ และนั่นก็คือท่ารักษาท่านผู้ชมนะท่ารักษาท่านผู้ชมทำบ่อยๆนะพยายามหาที่ยึดผ้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคานประตูบ้านราวกระไดบ้านนะ คือบ้าน ถ้าไม่มีก็ไปเสาฟุตซองเสาโกอะไรพวกนี้นะสนามเด็กเล่นที่มีเหล็กแข็งแรงถ้าไม่มีจริงๆก็ทำขึ้นมาใช้เหล็กแป๊บน้ำทำขึ้นมานะต้นทุนประมาณ 2,000 บาทแล้วก็ทำตามที่ผมสอนหายแน่นอนคุณต้องหายแน่นอนนะครับ สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกวันนี้ก็คือ ถ้าคุณเริ่มต้นทำใหม่ๆคุณจะมีอาการเจ็บปวดมากเป็น2เท่า มันไม่ได้มาผิดทางนะครับให้อดทนไว้อดทนไว้นะครับแล้วทำไปเรื่อยนะครับถ้ากระดูกคอมันลั่นกรึบเมื่อไหร่นะครับมันจะยืดออกจากกันนะครับกรึบหมอนรองกระดูกก็จะกลับที่เดิมกระดูกที่ชิดติดกันเนี่ย ที่หมอนรองกระดูกกลับไม่ได้มันจะอ้าออกครับกรึบแล้วก็จะกลับที่เดิมพยายามฝึกฝนทำบ่อยๆนะครับแล้วคุณผู้ชมก็จะหายเหมือนเพื่อนๆนะครับใครที่แบบยังไม่มั่นใจนะว่าเอ๊ะมันรักษาได้หรือท่าพวกนี้ก็ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่าคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนั้นเขาจะมาลงคอมเมนต์ให้เยอะเลยอ่านครับมันจะมีกำลังใจพอมีกำลังใจเมื่อไหร่มันก็รักษาได้ง่ายขึ้นสร้างกำลังใจให้กับตนเองสู้ๆสู้ๆนะครับ อย่าลืมนะฮะถ้าชอบรายการก็ตามมาที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับ 5 บาท 10 บาทแล้วแต่จะกรุณาขอบคุณทุกท่านที่ donate หรือบริจาคเป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้าใครเล่น YouTube มันเก่งก็กดปุ่มหัวใจที่ YouTube ก็ได้ครับมันจะมี ปุ่มรูปหัวใจเขียนว่าขอบคุณใช่ไหมกดปุ๊บแล้วส่งคอมเมนต์มา40 บาทขึ้นไปครับจ่ายได้ทั้ง True Wallet นะฮะ True Money นะครับจ่ายได้หมดครับทุกช่องทางซื้อเอานะครับ40 บาทขอบคุณทุกท่านนะครับที่เห็นความสำคัญของรายการที่บริจาคมาขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะก่อนจากกันไปครับท่านผู้ชมผมจะสอนท่านอนนะฮะท่านผู้ชมคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นไม่สามารถจะนอนได้ ต้องใช้ หมอนที่ใบใหญ่ๆหนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไป หนุนตั้งแต่หัวไหล่นะครับอย่าหนุนแต่คอนะถ้าหนุนแต่คอคอจะกระดกขึ้นตัวก็จะดกลงจะปวดมากเพราะฉะนั้นต้องนอนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปเป็นชิ้นเดียวกันครับเอาหมอนมาครับนอนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปฝึกนอนให้ชินแล้วท่านผู้ชมจะตื่นมาสบายนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดแชร์นะครับส่งคลิปนี้ให้กับผู้ป่วยที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็น ถ้าเขามีโอกาสได้เห็นคลิปก็ถือว่าเขาโชคดีครับยิ่งกว่าถูกหวยที่หนึ่งอีก รักษาตัวเองได้อยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องเดินทางด้วยถ้าผู้ชมแชร์ไปผู้ชมก็ได้บุญผมก็ได้บุญคนนั้นเขาก็โชคดีนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสำหรับจ่าพันธ์วิโรจน์นะฝนตกนะท่านผู้ชมแต่บรรยากาศดีมากเลยนะขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ บายครับ